สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุล ผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาฟังครั้งแรก และไม่ทราบว่าตัวเองเกิดลัคนาอะไร ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไรนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่แนะนำการหาลัคนาไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ทราบจริงๆนะคะ ก็ใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาที่คุณเกิดนะคะ ตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เรามาอัปเดตดวงดาวกันนะคะ ในเดือนมีนาคม มี New Moon นะคะ ในราศีมีน เรือนที่ หก วันที่ สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ ในเรือนการงาน แล้วก็วันที่ สิบห้า มีดาวพุธนะคะ เดินหน้าเข้าสู่ราศีมีน ก็คืออาจจะพูดถึงในเรื่องของการงานนะคะ ก็คือถ้าเกิดคุณสมัครงานไว้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้การรับการติดต่อมา ถ้าเกิดคุณอยากจะไปเรียนสอบแข่งขันก็มีโอกาสนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีความคิดอยากจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ตามช่วงวันเวลาที่บอกไปนะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ดาวศุกร์เดินหน้าเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ดาวศุกร์หมายถึงความรักการเงินนะคะ เดินหน้าเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือนตรงข้ามนะคะ หมายถึงเรือนของ partner หุ้นส่วนคู่ครอง ใครที่เป็นโสดมีโอกาสเจอคู่ ใครที่กำลังรอคนช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องงานนะคะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือนั้นนะคะ และทีนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนานะคะ มี full moon ในบ้านของตัวเองนะคะ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ โปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความคิดอยากจะเริ่มนะคะ ก็ไปตามช่วงวันเวลาที่กำหนดได้ แล้วก็ถ้าเกิดคุณสมัครงานนะคะ ก็ขอให้ยึดตามวันนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณได้งานสมหวังนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่กัน ไพ่ตรงกลางนะคะ ไพ่ Ace of Cups คือพูดถึงโอกาสใหม่ๆนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ โอกาสใหม่ๆ เขาเรียกว่าโอกาสที่มันหล่นมาจากฟากฟ้านะคะ ทั้งไพ่หนึ่งไม้ ใครที่ตกงานอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะผ่านปัญหาอะไรมานะคะ ก็คืออาจจะมีปัญหาติดขัด หรืองานที่ทำอยู่นะคะ เป็นอย่าง The Devil เลย งานหนัก งานเหนื่อย รู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยมากในการทำงานนะคะ แต่อยากจะบอกคุณนะคะว่างานที่คุณกำลังจะได้ มันก็จะเป็นงานที่หนักอยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้ แต่มันเป็นงานที่คุณอยากจะทำน่ะ เพราะว่าไพ่เก้าถ้วยน่ะ ก็คือไพ่ของสิ่งที่คุณคาดหวัง สุขสิ่งที่คุณมุ่งหวังว่าคุณอยากจะได้อยากจะทำ สำหรับคนที่มีโปรเจกต์ที่อยากจะเปิดร้านอาหาร เปิดกิจการของสวยๆงามๆ ร้านอาหารเครื่องประดับจิวเวลรี่เกี่ยวกับการเงินนะคะ ทำอะไรประมาณนี้นะคะ คือทำได้หมดนะคะ ไพ่ข้างๆมีไพ่ The Sun นะคะ แต่ทีนี้มันก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีปัญหาติดขัดนะคะ ด้วยไพ่เจ็ดไม้เท้า แต่ปัญหาเนี้ย ท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่คำพูด หรือเพียงแค่ความคิดที่เราวิตกกังวลไปเองนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้คุณทำไปเถอะ แต่ทีนี้มันมีไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือไพ่เจ็ดดาบ ให้ระวังนะคะ คนที่เขาจะขโมยไอเดีย ขโมยความคิดของเรานะคะ หรือใครบางคนที่เขาแบบว่าไม่ซื่อกับเรานะคะ ก็คือ พยายามนะคะ อย่าบอก เอ่อ อย่าเล่าให้คนอื่นฟังเกี่ยวกับไอเดียและความคิดของเรา เพราะว่า คุณเนี่ย น่าจะมีไอเดีย อะไรดีๆอยู่ในหัวเยอะนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นธาตุลมด้วยอะ เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะเล่าให้คนอื่นฟัง แต่มันเหมือนกับว่าคนอื่นเนี่ย เขาอาจจะเอา ความคิดของเราอันเนี้ยไปทำก็ได้นะคะ ขอให้ระวังตรงนี้ไว้ก็พอนะคะ สรุปก็คือเรื่องงาน ถ้าเกิดใครรองานอยู่ มีโอกาสได้รับการติดต่อเรื่องงานแน่นอน แต่ทีนี้ถามว่างานลักษณะเป็นแบบไหนยังไง คืออยากจะบอกว่างานที่ได้เนี่ยก็เป็นงานที่เขาเรียกว่ามันอาจจะทำให้คุณไม่มีเวลา เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เหมือนกับว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะทำงาน ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไปทำไปสอบติดราชการ ก็อาจจะต้องมีเวลาส่วนตัวน้อยลงอะไรประมาณนั้นนะคะ งานอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรามีเวลาส่วนตัวน้อยลงอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เขาเรียกว่าเคยทำงานอยู่แล้วมันเป็นงานที่กดดันอึดอัดนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจออกมาทำงานธุรกิจของตัวเองนะคะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ และทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกัน อยากจะบอกว่าการมีดาวเรือนตรงข้ามเนี่ย ดาวศุกร์เดินเข้าสู่ราศีเมษเนี่ย อยากจะบอกว่า คุณมีโอกาสเจอคู่สูงมากนะคะ ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะ เป็นปีที่ไม่ค่อยดี ของคนราศีตุลนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีดาวศุกร์นะคะ อาจจะผ่านการเลิกลามานะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ฟ้าเปิดแล้ว แต่ให้ระวังนิดนึงนะคะว่า คนที่ จะเข้ามาเนี่ย เป็นคนที่ไม่ได้โสดสนิทนะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะเลิกกับแฟนแล้วก็จริง แต่แฟนเขาเนี่ยอาจจะเพิ่งเลิกกันเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมันอาจจะก้ำกึ่งเหมือนกับว่าเราไม่ได้แบบเขาไม่ได้แบบเลิกลาแบบสนิท มันจะเป็นลักษณะของไพ่ The Devil นะคะ ก็เราอาจจะ ก้ำกึ่งจะเป็นมือที่สามของเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องให้เวลากับความรักครั้งนี้ที่มันกำลังจะจะเกิด เพราะว่าดาวเนี่ยกำลังทำมุมดีมากนะคะ มันกำลังจะทำมุมที่ดีมาก โอกาสที่เข้ามาเนี่ยถือว่าสูงมากนะคะ และทีนี้นะคะสำหรับใครที่ กำลังรู้สึกว่าตัวเอง กำลังโดนแทงข้างหลังอยู่ไหมนะคะสำหรับคนที่มีดาวศุกร์ที่ปลายองศาราศีตุลนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะคุณจะได้รู้แหละ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครกำลังทำอะไรลับหลังคุณอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าไพ่ The Devil มันเหมือนกับคุณเนี่ยกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มันมันมีมากกว่าสองคนนะคะ สรุปเรื่องความรัก ก็คือสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสเจอคู่นะคะ แต่ให้ระวังคนที่เข้ามา ว่าเขาจะเป็นคนโสดแต่ว่ายัง ไม่สนิทนั่นเองนะคะ ลักษณะราศีก็จะเป็น มังกรนะคะ ราศีสิงห์ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนธาตุดินธาตุลมนะคะ ธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุลมก็คือเมถุนตุลกุมนะคะ และสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ สำหรับที่คุณคนที่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาความรักเลยนะคะ คือช่วงนี้อาจจะเขาเรียกว่า แฟนอาจจะ เอาใจคุณเป็นพิเศษ เพราะว่าไพ่ตรงกลางเนี่ยเป็นไพ่ Ace of Cups เอาใจนะคะ เหมือนกับว่าอยากได้อะไรก็ซื้อให้ มี มีซื้อของให้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเอาแต่ของแบบ มา มา spoil เราอะค่ะ แบบซื้อให้เราอะใจดีอะนะ ช่วงประมาณลักษณะตามวันที่บอกนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาคู่นะคะ อาจจะพูดถึงอย่างที่บอกว่าดาวศุกร์ปลายองศาราศีตุลนะคะ อาจจะมีปัญหาที่รู้สึกว่า คุณมีปัญหาคาราคาซังคาใจนะคะ เจ็ดไม้เท้าเจ็ดดาบ มันเหมือนกับเขามีความลับปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะ ในช่วงจังหวะเวลาที่บอก เวลาที่ดาวศุกร์เดินเดินเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือน partner หุ้นส่วนคู่ครอง มันหมายถึงศัตรูเปิดเผยก็ได้ สิ่งที่มันปิดบังซ่อนเร้นอยู่ อะไรที่ซ่อนอยู่คุณอาจจะได้รู้ในช่วงวันและเวลาที่บอกนะคะ อะไรที่มันคาใจ อะไรที่มันสงสัยนะคะ คุณมีโอกาสได้รู้มันภายในเดือนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างขอบคุณมากๆค่ะ